คืนหนึ่งที่เงียบสงัดหญิงสาวมีครรภ์คนหนึ่งเจอเรื่องลึกลับที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น แมวดำตัวโปรดของเธอมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยินกลับก้องอยู่ในหู เธอต้องเผชิญกับเงามืดที่ตามหลอกหลอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณกล้าตามเธอไปจนจบเรื่องราวนี้หรือไม่ หญิงสาวตั้งครรภ์คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องที่เงียบสงัด แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านม่านโปร่งสาดเป็นลวดลายบนพื้นไม้ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นนุ่มนวลแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แมวตัวหนึ่งสีดำสนิทนั่งนิ่งอยู่มุมห้องตาสีเหลืองสดใสจ้องมองเธออย่างไม่กระพริบ เสียงลมหายใจของเธอเริ่มหนักขึ้นหัวใจเต้นแรงขึ้นตามจังหวะที่เธอเดินใกล้ไปหาแมว กลิ่นอับชื้นของบ้านผสมกับกลิ่นยาของเธอปะปนกันในอากาศ จู่ๆแมวตัวนั้นก็ลุกขึ้นเดินช้าๆไปที่มุมหนึ่งของห้อง ขนของมันตั้งชันจนดูเหมือนจะมีไฟเล็กๆลุกโชนบนหลัง หญิงสาวรู้สึกหนาววาบขึ้นกลางอกแม้ห้องจะยังอบอุ่นจากแสงแดด แมวส่งเสียงร้องแหบแห้งที่ไม่เหมือนเสียงแมวทั่วไป เสียงนั้นก้องอยู่ในหูของเธอทำให้ลมหายใจขาดห้วง มือของเธอจับที่ท้องแน่นจนรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ทันใดนั้นประตูห้องปิดปังเสียงดังโดยไม่รู้สาเหตุ หญิงสาวหันไปมองด้วยตื่นตระหนก แสงในห้องเริ่มเปลี่ยนจากสว่างสดใสเป็นมืดครึ้มทันที แมวสีดำหายไปจากมุมที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ แต่เสียงฝีเท้าที่เบาและเงาลางๆบางอย่างก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติในบ้านหลังนี้มากกว่าที่เคยคิด มือของเธอสั่นอย่างแรงหัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอก เสียงกระซิบเบาๆที่เหมือนคนพูดอยู่ข้างหลังทำให้เธอเย็นวาบทั้งตัว ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนเธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองและเสียงแมวที่กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงแมวกลับไม่ใช่เสียงร้องเหมือนเดิม มันคือเสียงคำรามต่ำๆที่แฝงไปด้วยความน่ากลัว หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวและท้องที่เคยอบอุ่นกลับเย็นเฉียบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ร่างกายของเธอสั่นสะท้านไม่หยุด เธอพยายามลุกขึ้นแต่แรงในขาทั้งสองเหมือนถูกดูดออกไปหมด แมวตัวนั้นปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธออีกครั้ง ดวงตาสีเหลืองเจิดจ้าส่องประกายเหมือนไฟนรก แมวค่อยๆย่อตัวก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนอกของหญิงสาว ความเย็นจับจุกแน่นจนเธอแทบหายใจไม่ออก เสียงคำรามต่ำๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบที่คล้ายคำสาปแช่ง รอบตัวเธอหมุนวนไปด้วยเงามืดที่คล้ายจะกลืนกินทุกอย่าง ในใจของเธอเริ่มมีภาพหลอนรางเลือนของคนที่เธอไม่เคยรู้จัก เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังแว่วมาในความคิด แล้วจู่ๆร่างเล็กในท้องของเธอก็ตอบสนองด้วยการดิ้นแรงผิดปกติ เหมือนจะเตือนเธอถึงภัยอันใกล้เข้ามา หญิงสาวร้องไห้เบาๆท่ามกลางความมืดและเสียงลึกลับ แมวดำค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นดวงตายังมองตรงมาอย่างไม่ละสายตา ทุกสิ่งรอบกายเหมือนจะหยุดนิ่งในชั่วขณะ แต่ความกลัวและความไม่แน่ใจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ดีว่าความเงียบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสงบธรรมดา มันคือสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงลมหายใจรอบตัวเธอกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบา ผนังห้องเหมือนจะขยับตัวได้แสงเงาเล่นซ่อนตัวในทุกมุม แมวดำค่อยๆลดระดับลงมาอีกครั้งคราวนี้มันเข้าใกล้เธอมากขึ้นจนสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกของมัน หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ร่างกายเต็มไปด้วยความรู้สึกปั่นป่วนระคนกับความเจ็บปวดที่ท้อง เธอพยายามขยับตัวแต่เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบในความมืดยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเปล่งเสียงเป็นคำพูดที่เธอฟังไม่ออกแต่แฝงด้วยความน่ากลัว เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบจับที่ท้องของเธอแล้วบีบแน่น ความเจ็บปวดทวีความรุนแรงจนเธอแทบจะกรีดร้อง แมวดำส่งเสียงร้องต่ำๆคล้ายคำเตือนสุดท้ายก่อนร่างของมันจะค่อยๆละลายหายไปในอากาศ แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดกลับยังไม่จางหาย ความมืดที่ห่อหุ้มร่างกายเธอยังคงแผ่ขยาย และเสียงกระซิบที่แทรกอยู่ในลมหายใจกลับกลายเป็นเสียงที่เธอจดจำได้ดี ลูกของเจ้าไม่ปลอดภัย คำพูดนั้นก้องอยู่ในหูเธอเหมือนเสียงสะท้อนจากความมืด ร่างกายของหญิงสาวแข็งทื่อหัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินหนักหน่วง เธอพยายามหายใจลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้าแต่ความหวาดกลัวกลับยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ในจังหวะที่เธอกำลังจะล้มตัวลงบนพื้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ช้าๆใกล้เข้ามาอย่างไม่รีบร้อน แสงอ่อนๆจากนอกหน้าต่างสะท้อนเงาเป็นรูปร่างเลือนลางที่ดูเหมือนใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอเบ้า ความมืดในห้องยังคงหนาทึบแต่เสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้น เจ้าต้องปกป้องเขาให้ได้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเร่งเร้า แม้ร่างกายจะอ่อนล้าเธอก็ลุกขึ้นพิงกำแพงอย่างทรุดโทรม หัวใจยังคงเต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ แต่สิ่งเดียวที่แน่ชัดคือเธอจะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งลึกลับนี้มาทำร้ายลูกในท้องของเธอ หญิงสาวก้าวเดินออกจากห้องนั้นด้วยความมุ่งมั่น แม้ในใจจะยังเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่เธอรู้ดีว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นเอง เสียงลมหายใจของหญิงสาวยังคงสั่นเครือในความเงียบ ฝีเท้าของเธอก้าวช้าๆผ่านทางเดินที่ดูคุ้นเคยแต่กลับแปลกประหลาดในตอนนี้ แสงไฟที่เคยสว่างไสวกลับดูอ่อนแสงและสั่นไหวราวกับกำลังจะดับลง ทุกก้าวที่เธอเดินผ่านกลิ่นเหม็นอับและความเย็นเฉียบยิ่งลอยมาเคล้ากัน เหมือนว่าบ้านหลังนี้มีชีวิตและกำลังสังเกตเธออยู่ สายตาของเธอมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังหวังว่าจะเจอคำตอบสำหรับความกลัวที่ก่อตัวขึ้น ทันใดนั้นเสียงแมวร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากชั้นล่าง เสียงนั้นแผ่วหวานแต่กลับเต็มไปด้วยความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวหยุดเดินดวงตาเธอขยายกว้างด้วยความหวาดกลัวและความสงสัย เธอรู้ว่าการตอบสนองต่อเสียงนั้นอาจพาเธอไปพบสิ่งที่เธอกลัวที่สุด แต่หัวใจแม่ที่เต้นเพื่อชีวิตในท้องทำให้เธอก้าวต่อไปอย่างไม่ลังเล แมวดำปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มันอยู่บนบันไดชั้นล่างแววตาของมันส่องประกายประหลาด เธอค่อยๆก้าวลงบันไดเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเธอจากความมืด และทุกครั้งที่เธอลงบันไดลมหายใจในอกยิ่งรัดแน่นขึ้นจนแทบจะขาดใจ เมื่อมาถึงชั้นล่างหญิงสาวเห็นเงาร่างบางๆที่ขยับอยู่ในมุมมืด ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วห้องอย่างรวดเร็ว แมวดำก้าวเข้าไปใกล้ร่างนั้นด้วยท่าทางลึกลับ หญิงสาวยืนหยัดด้วยความกล้าแม้ร่างกายจะอ่อนแรง เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวใจของเธออีกครั้ง เจ้าต้องเลือกรักษาชีวิตของเจ้าหรือชีวิตของเขา คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจหญิงสาว เลือดในกายไหลย้อนร้อนราวกับถูกไฟแผดเผา เธอยืนนิ่งสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด ระหว่างความรักที่มีต่อลูกในท้องกับความกลัวที่ทวีขึ้นในจิตใจ ร่างในมุมมืดค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของมันพร่ามัวและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ดวงตาที่จ้องมองหญิงสาวกลับเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เหมือนกำลังทดสอบจิตใจและความตั้งใจของเธอ แมวดำเดินไปขวางทางหญิงสาวไว้ มันส่งเสียงคำรามต่ำๆอย่างเตือนภัย บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบจนเหมือนเวลาหยุดเดิน หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งเกินกว่าจะต้านทาน แต่หัวใจของเธอยังเต็มไปด้วยความหวังและความรัก น้ำตาไหลรินจากดวงตา เธอกระซิบเบาๆอย่างมั่นใจว่า ฉันจะปกป้องลูกของฉันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เสียงลมหายใจของเธอค่อยๆกลับมาเป็นปกติ และความมืดในห้องเริ่มจางลงอย่างช้าๆ แมวดำค่อยๆหันหลังแล้วเดินจากไปในความเงียบสงัด หญิงสาวยืนหยัดท่ามกลางแสงอ่อนๆที่เริ่มสาดส่องเข้ามา รู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ยังไม่จบ แต่เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งเพื่อชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง อบอุ่นและสดใสแตกต่างจากความมืดและความหวาดกลัวเมื่อคืนที่ผ่านมา หญิงสาวยืนอยู่ตรงกลางห้องหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตอยู่ภายในท้องของเธอ เสียงแมวตัวเดิมไม่ได้กลับมาอีกครั้ง แต่ในใจเธอมีความสงบและความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอรู้ว่าการเดินทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ความรักและความหวังจะเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าความลึกลับยังคงอยู่ในความทรงจำ แต่เธอเลือกที่จะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะชีวิตที่เติบโตในตัวเธอคือแสงสว่างที่แท้จริง และเธอจะไม่ปล่อยให้ความมืดมาบดบังเส้นทางนี้ได้อีก มือของเธอวางลงบนท้องอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มที่อบอุ่นผุดขึ้นบนใบหน้า ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างมั่นคง และพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขณะที่เธอกำลังจะผ่อนคลายร่างกายกลับส่งสัญญาณผิดปกติ ความเจ็บแปลบในท้องเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงหัวใจของเธอกระหน่ำดังก้องในหู เหมือนทุกสิ่งกำลังพังทลายลงในเวลานี้ แม้แสงแดดจะอบอุ่นแต่ความมืดในใจกลับกลับมาอีกครั้ง หญิงสาวรู้สึกเหมือนถูกดึงลงสู่ห้วงลึกที่ไม่มีทางหนี เสียงกระซิบจากความมืดยังคงก้องกังวานในหัวใจ เตือนให้เธอรู้ว่ายังไม่ปลอดภัย เสียงแมวดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันยืนอยู่ใกล้ประตูห้อง แววตาของมันเต็มไปด้วยความลึกลับและความหวาดกลัว หญิงสาวรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ ด้วยแรงทั้งหมดที่มี เธอพยายามยืนหยัดท้าทายความมืดที่พยายามกลืนกิน เสียงหัวใจและจังหวะลมหายใจของเธอผสานเป็นหนึ่ง เพื่อปกป้องชีวิตที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้ ความเจ็บปวดในท้องค่อยๆขยายวงกว้างจนทำให้เธอทรุดตัวลงกับพื้น แต่ในสายตาของหญิงสาวยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่สั่นคลอน เสียงกระซิบที่แผ่วเบายังคงก้องในหูราวกับท้าทายให้เธอยอมแพ้ แต่เธอกลับตอบกลับด้วยความเงียบและแสงแห่งความหวังในดวงตา แมวดำเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆราวกับจะทดสอบใจของเธอ ในจังหวะนั้นเองเสียงลมหายใจที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนดังขึ้นจากมุมมืด เสียงนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่นเหมือนเป็นคำสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เธอเผชิญเพียงลำพัง หญิงสาวยกมือขึ้นสัมผัสที่ท้องอย่างเบามือ รู้สึกถึงการดิ้นรนเล็กๆที่เปลี่ยนไปด้วยชีวิตและพลัง เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอและลูกในท้องจะต้องผ่านมันไปด้วยกัน แมวดำชะงักอยู่ตรงหน้าร่างของมันเริ่มเปลี่ยนรูปเป็นแสงวาววับ ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศอย่างเงียบสงบ ความมืดและความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมห้องค่อยๆจางหายไป และหญิงสาวก็ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังก้องอย่างมั่นคงอีกครั้ง เธอถอนหายใจอย่างลึกซึ้งพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอรู้ว่าเธอไม่เคยโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เมื่อความมืดค่อยๆเลือนหายไปหญิงสาวลุกขึ้นยืนอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงหัวใจที่เต้นแรงกลายเป็นจังหวะที่มั่นคงและสม่ำเสมอ ลมหายใจของเธอเริ่มสงบและลึกขึ้นเสมือนว่ากำลังได้พลังใหม่ เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเอง แมวดำไม่ปรากฏตัวอีกแต่เธอรู้สึกถึงการเฝ้ามองอยู่รอบตัว เหมือนจะเตือนให้ระวังแต่ก็ไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไป หญิงสาวเดินกลับไปยังเตียงที่เธอนอนพักร่างกายยังอ่อนล้าแต่ใจเต็มไปด้วยความหวัง เธอวางมือบนท้องอีกครั้งรู้สึกถึงชีวิตเล็กๆที่กำลังเติบโตและต่อสู้ไปพร้อมกัน ในช่วงเวลานั้นเสียงลมหายใจของเธอและชีวิตในท้องกลายเป็นเสียงเดียวกัน เป็นคำมั่นสัญญาที่ไม่มีใครทำลายได้ เธอพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะมีความท้าทายหรือความลึกลับใดมาเผชิญหน้า ความรักที่เธอมีคือแสงสว่างที่จะนำทางเธอและลูกน้อยผ่านทุกสิ่ง และแม้ความมืดจะเคยครอบงำแต่ตอนนี้มันได้ถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความหวัง หญิงสาวยิ้มให้กับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนแต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่ยอมแพ้และจะปกป้องชีวิตนี้ด้วยทุกสิ่งที่มี คืนหนึ่งที่เงียบสงัดหญิงสาวนั่งอยู่ริมหน้าต่าง สายลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านเบา ฮ่าฮ่า เสียงฝนที่เริ่มโปรยปรายกระทบหลังคาสร้างบรรยากาศชวนให้ใจเธอสงบลง แต่ในใจกลับมีความรู้สึกผิดปกติที่เริ่มแทรกซึมเข้ามา เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองอยู่จากเงามืดภายนอก แม้จะไม่มีใครเห็นแต่เสียงกระซิบที่เคยได้ยินยังคงวงเวียนอยู่ในหัว ลมหายใจของเธอเริ่มขัดข้องเหงื่อเย็นเม็ดเล็กๆผุดขึ้นตามไรผม ทันใดนั้นแมวดำตัวโปรดของเธอกระโดดขึ้นมาบนตัก ดวงตาของมันส่องประกายเรืองรองในความมืด เหมือนกำลังเตือนภัยบางอย่างให้เธอรู้ หัวใจหญิงสาวเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลที่เข้าใจได้ เสียงฝนเริ่มหนักขึ้นความมืดภายนอกดูเหมือนจะแผ่ขยายเข้ามาในบ้าน หญิงสาวรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก สิ่งที่เธอคิดว่าได้ผ่านไปแล้วกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่น่ากลัวกว่าเดิม และเธอรู้ดีว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบง่าย ฮ่าฮ่า ร่างกายของหญิงสาวเริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงฝนกระหน่ำกระทบกระจกหน้าต่างดังสนั่น แมวดำบนตักของเธอร้องครางต่ำอย่างผิดปกติ ดวงตาของมันจ้องมองไปยังมุมหนึ่งของห้องที่มืดสนิท เธอค่อยๆหันไปตามสายตาของแมว ในความมืดนั้นปรากฏเงาร่างบางๆเคลื่อนไหวอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหมือนกับเงาที่ถูกสาปไม่อาจขยับเขยื้อนได้ตามใจ หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เสียงกระซิบในหัวกลับมาอีกครั้งชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้าต้องเลือกเพื่อชีวิตของเขาและชีวิตของเจ้าที่เหลืออยู่ หญิงสาวรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในความมืดนั้น เหมือนจะถูกกลืนกินโดยไม่มีที่หลบซ่อน แต่สายตาของแมวกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจและความแข็งแกร่ง เหมือนส่งพลังบางอย่างให้เธอ หญิงสาวสูดลมหายใจลึกๆแล้วก้าวเดินไปยังเงาร่างนั้น พร้อมกับความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตของเธอ เมื่อหญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้เงาร่างนั้น ความเย็นจับจุกกระจายไปทั่วทั้งร่างกาย เงาดำค่อยๆเปลี่ยนรูปเป็นเงาที่คุ้นเคยแต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า ดวงตาของมันพร่ามัวแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยาย เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าเลือกได้ แต่ราคาที่ต้องจ่ายจะสูงเกินกว่าที่คิด หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง เหมือนถูกดึงลงไปในห้วงลึกที่ไม่มีทางหนี แต่เธอไม่หวั่นไหว เพราะในใจมีเพียงความรักและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องชีวิตเล็กๆที่เติบโตในท้อง เธอยื่นมือไปสัมผัสเงาร่างนั้นเบา ฮ่าฮ่า และในวินาทีนั้นเองแสงสว่างอุ่นๆก็กระจายออกจากมือของเธอ เงาร่างนั้นค่อยๆจางหายไปในแสงนั้น ความมืดเริ่มถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างที่อบอุ่น หญิงสาวรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัยที่กลับคืนมา และในใจของเธอมีเสียงเล็กๆของชีวิตที่กำลังเติบโตเรียกหาเธออย่างอ่อนโยน หญิงสาวยิ้มเบาๆด้วยความอบอุ่นที่ไหลลึกในใจ เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตและความหวังที่แท้จริง แม้ว่าความท้าทายจะยังคงรออยู่เบื้องหน้า เสียงลมหายใจของลูกในท้องทำให้เธอรู้สึกมั่นใจและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความมืดที่เคยกลืนกินจิตใจถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความรักและความหวัง แมวดำตัวโปรดนั่งขดตัวอยู่ข้างๆเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกก้าวของเส้นทางนี้ หญิงสาวค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ริมหน้าต่างอีกครั้ง เธอเฝ้ามองแสงอาทิตย์ที่สาดส่องผ่านใบไม้ภายนอก รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเติมเต็มทั้งกายและใจ พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องชีวิตนี้ด้วยทุกสิ่งที่มี และในค่ำคืนนี้ แม้ความลึกลับจะยังคงหลบซ่อนอยู่ในเงามืด แต่หญิงสาวรู้ดีว่าแสงสว่างในใจจะนำทางให้เธอและลูกน้อยผ่านพ้นทุกความมืดมิดไปได้อย่างแน่นอน แต่แล้วเสียงกริ่งประตูดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้หญิงสาวสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอลุกขึ้นเดินไปยังประตูอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง เสียงฝนยังคงโปรยปรายอยู่นอกบ้านเสริมบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เมื่อเปิดประตูออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงหน้ามีเพียงซองจดหมายสีขาววางอยู่บนพื้น หญิงสาวหยิบซองขึ้นมามือสั่นเล็กน้อยข้างในไม่มีชื่อหรือที่อยู่ เพียงข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม การเดินทางของเจ้ายังไม่จบ เฝ้าระวังให้ดีเพราะเงาที่เคยหายไป กำลังกลับมา สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามาอีกครั้ง แมวดำที่นั่งอยู่ข้างๆส่งเสียงร้องเบาๆราวกับเตือนภัย หญิงสาวรู้ดีว่าเรื่องราวที่เธอเผชิญยังไม่สิ้นสุด และบทใหม่ของความลึกลับกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หญิงสาวก้าวถอยหลังเข้าบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ซองจดหมายในมือสั่นไหวไปตามจังหวะลมหายใจที่ไม่สม่ำเสมอ แมวดำเงยหน้ามองเธอด้วยแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง เสียงฝนที่ตกโปรยปรายยังคงก้องกังวานรอบตัว บรรยากาศภายในบ้านเหมือนถูกพันธนาการด้วยความเงียบงัน หญิงสาวรู้ว่าใครบางคนกำลังจับตาดูเธออยู่ และความลึกลับที่หลับไหลในความมืดยังไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ด้วยหัวใจที่เต้นแรงและความกล้าที่ถูกหล่อหลอมจากอดีต เธอตั้งใจจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เพราะชีวิตของลูกในท้องและความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น จะเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ เธอวางซองจดหมายลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง มองออกไปยังหน้าต่างที่ฝนยังคงโปรยปรายอย่างไม่หยุดหย่อน รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความลึกลับ แต่เธอจะไม่หยุดเดินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เสียงฝนที่โปรยปรายหนักขึ้นทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบงัน หญิงสาวนั่งลงข้างหน้าต่างกำมือแน่นอย่างไม่รู้ตัว สายตาของเธอจับจ้องไปยังซองจดหมายที่วางอยู่บนโต๊ะ ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดระแวงที่ไม่อาจละทิ้งได้ แมวดำค่อยๆเคลื่อนตัวมานั่งบนตักของเธอ ความอบอุ่นจากตัวมันช่วยปลอบประโลมใจที่สั่นคลอน หญิงสาวหยิบซองจดหมายขึ้นมาอย่างช้าๆ เปิดออกด้วยความระมัดระวังที่สุด ข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษบางๆเขียนด้วยหมึกดำคำหนึ่งเดียว เจ้าจะต้องเลือกอีกครั้ง ชีวิตและความรักไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปกป้อง เสียงลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงที่สั่นเครือ หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แมวดำส่งเสียงคำรามต่ำๆเป็นการเตือนใจ หญิงสาวรู้ดีว่าความท้าทายครั้งนี้หนักหนาและซับซ้อนกว่าที่เคย แต่ในใจลึกๆมีเปลวไฟแห่งความกล้าหาญลุกโชนขึ้น เธอจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะต้องเผชิญอะไรข้างหน้า ชีวิตและความรักในท้องคือแรงผลักดันที่แท้จริง และเธอจะก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง เสียงลมหายใจของหญิงสาวเริ่มนิ่งลง แต่ความตึงเครียดในบรรยากาศยังคงหนาแน่นไม่จางหาย เธอวางแผ่นกระดาษไว้บนโต๊ะอย่างระมัดระวัง และค่อยๆลุกขึ้นยืน แมวดำกระโดดลงจากตักและเดินไปที่มุมห้อง มันเงยหน้ามองหญิงสาวราวกับบอกว่า เราไม่อาจหนีชะตากรรมนี้ได้ เธอหันไปมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังคงตกหนักไม่หยุดหย่อน เงามืดของต้นไม้ไหวไปมาในสายลม เหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในนั้น เสียงหัวใจของหญิงสาวเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความลึกลับ และการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่เธอก็มั่นใจ ในความรักที่เธอมี และความเข้มแข็งที่ถูกหล่อหลอมมา จะทำให้เธอก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างแน่นอน ทันใดนั้นประตูหน้าบ้านถูกเปิดออกอย่างแรง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆที่ใกล้เข้ามา หญิงสาวหันกลับไปมองด้วยความตื่นตระหนก หัวใจของเธอเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ในความมืดของโถงทางเข้าปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ ใบหน้าที่ไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว แมวดำพุ่งตัวออกไปขวางทางร้องคำรามอย่างปกป้อง แต่เงาร่างนั้นกลับเดินเข้ามาอย่างช้าๆ หญิงสาวยืนหยัดด้วยความกล้าหาญที่ไม่เคยมีมาก่อน มือยกขึ้นปกป้องท้องที่กำลังเติบโตด้วยชีวิตใหม่ เสียงลมหายใจของลูกในท้องเหมือนเรียกให้เธอเข้มแข็งกว่าเดิม เธอรู้ดีว่านี่คือการทดสอบครั้งใหญ่ และเธอจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความมืดมิดหรือความกลัวใดๆ ชีวิตและความรักในตัวเธอจะเป็นแสงสว่างนำทางเสมอ เงาร่างสูงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว แต่เมื่อถึงระยะหนึ่งมันหยุดนิ่งแล้วเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอ่อนโยนที่ไม่คาดคิด หญิงสาวรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศรอบตัว ความหนาวเย็นที่เคยแผ่ซ่านค่อยๆอ่อนลง แมวดำหยุดคำรามและนั่งลงข้างๆเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเงาร่างนั้นพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าไม่ใช่ศัตรูข้ามาเพื่อเตือนเจ้าว่า เส้นทางนี้เต็มไปด้วยอันตรายที่แท้จริง แต่เจ้าจะไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป หญิงสาวมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น รู้สึกถึงความหวังที่แทรกซึมเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว แม้ว่าความลึกลับจะยังคงอยู่ แต่ตอนนี้เธอไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่ามีใครบางคนคอยเฝ้าระวังและปกป้องเธอและลูกน้อยเสมอ หญิงสาวถอนหายใจอย่างยาวนาน ความตึงเครียดในอกค่อยๆคลายลง สายตาของเธอเริ่มเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ แมวดำขดตัวอยู่ในอ้อมแขนของเธออย่างสงบ เงาร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในแสงจาง ฮ่าฮ่า เหมือนกำลังส่งผ่านพลังใจและคำมั่นสัญญาให้เธอ หญิงสาวรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งขึ้นในตัวเอง ความรักและความกล้าที่เธอมีจะนำทางผ่านทุกความมืดมิด คืนนี้แม้ว่าความลึกลับยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยแสงสว่าง พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน เพราะเธอและลูกน้อยในท้องจะเดินทางไปด้วยกันเสมอ เสียงฝนหยุดโปรยปรายลงอย่างเงียบเชียบ ความสงบกลับคืนสู่บ้านหลังเล็กหลังนี้อีกครั้ง หญิงสาวนั่งลงบนโซฟาสัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านในอก แมวดำตัวเดิมนอนขดตัวอยู่ใกล้ๆอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าความสงบนี้อาจเป็นเพียงช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่า เพราะเส้นทางข้างหน้าจะยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายและความลึกลับ เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกอย่าง ด้วยความรักที่ไม่มีวันจางลงและความกล้าที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ในคืนที่ไม่มีแสงดาวส่องประกาย หญิงสาวกับแมวดำเฝ้ามองไปยังความมืดภายนอก พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะไม่ปล่อยมือจากกัน และจะก้าวผ่านทุกความมืดมิดด้วยกันเสมอ เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านผ้าม่าน หญิงสาวลืมตาขึ้นด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น แมวดำตัวโปรดนั่งอยู่ข้างกายอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เสียงหัวใจของลูกน้อยในท้องเต้นสอดประสานกับลมหายใจของเธอ ทุกความหวาดกลัวและความลึกลับที่ผ่านมาคือบทเรียน ที่ทำให้เธอเข้มแข็งและรู้คุณค่าของชีวิตมากยิ่งขึ้น เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า ความรักและความกล้าหาญในใจนี้จะนำทางให้เธอผ่านไปได้เสมอ แม้เส้นทางจะไม่ง่ายและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง และสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างเธอกับลูกน้อยในท้อง ในวันที่สดใสนี้ หญิงสาวกับแมวดำตัวเล็ก เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรัก และความสงบสุขที่แท้จริง ท่ามกลางแสงแดดอบอุ่นที่โอบล้อมทุกสิ่งไว้ด้วยความอ่อนโยน